ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่องที่มีชื่อว่า RSC ซิมโกซุมนั่นเองค่ะ วันนี้ วันนี้เรามาอยู่ใน
โอ้
วันนี้เรามาอยู่ใน ในรายการ Talk and ผีนั่นเอง ใช่ วันนี้เราไม่ได้เป็นตัวนำนำในเรื่องนี้ในรายการนี้นะคะ แต่ว่าคนคนก็ มึงหยุดขำดิ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในการ Talk and ผี แล้ววันนี้สายแรกของเราคือผี กระสือโอเคเกือบแล้วครับ
ให้กูเดาเหรอ
เกือบลืมเกือบลืมครับ อันนี้เทคสอง ไหนคุณกระสือคุณมีเรื่องอะไรจะระบายคะฉันขอ อัดอัดอัดอั้นมานานแล้วค่ะขอแบบขอระบายวันนี้ได้ไหมคะได้ครับ ที่นี่ผีทุกตัวสิทธิ์เท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วิญญาณทุกวิญญาณอยู่ที่นี่เท่าเทียมกันคุณมีเรื่องในใจคุณพูดได้เลย
เดี๋ยวกูเป็นวิญญาณแล้วเหรอวะ
ทุกวันนี้ค่ะหากินข้าวยากมากค่ะ คนก็ไม่ค่อยขี้ข้างทางกันทุกวันนี้ของสกปรกก็หาได้น้อยลงคนมันเริ่มทิ้งถังขยะ นั่นสิ่งที่แย่กว่านั้นนะคะ ช่วยเศรษฐกิจกับรัฐบาลเฮงซวยที่ทำผลงานไว้อย่างดี คนทุกวันนี้วิ่งไล่หากระสือกินค่ะ คุณรู้ไหมมันน่าเศร้าแค่ไหนที่เห็นเพื่อนกระสือกลายเป็นไส้ย่างบางคนกลายเป็นต้มยำบางคนกลายเป็นต้มแซ่บเหรอคุณรู้ไหมมันทรมานขนาดไหน
เอ่อ ขอโทษนะคะ คือเราเคยกินต้มเล้งผีกระสือค่ะ เราผิดไหม
คุณนกคุณยังเคยกินเลยเออขอโทษครับเออ
เราขอโท ษ
เออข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 อโทษทีครับเออขอตัดสายเพลงครับเออคุณคุณจะตื่นตื่นโอเคไป
เมื่อกี้เราทำพังหรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวโทรสายสายต่อไปเลยแล้วกัน
สายต่อไปโอ้สายนี้นางตานีโทรมาทันพอดี
แน
เป็น่ ผีที่ค่อนข้างฮอตฮิต
แน่นอน
ช่วงนี้ ตื่นตื่นโอเคสวัสดีครับคุณนางตานีใช่ไหมคะใช่ค่ะ มาเสียผู้หญิงยากมากค่ะ
เอาน้ำไหมครับ
อ๋อ
เสียงมึงแหบขนาดนี้เอาน้ำไหมครับ
ใช่ค่ะ นางตานีค่ะอ๋อจริงเหรอครับนางตานีเออยินดีมากครับที่มาอยู่ให้เกียรติในรายการนี้ คุณจะมีเรื่องระบายมีโรคหนึ่งที่เขาเรียกว่านางตานีท้องบวมเออหมายหมายความว่าไงครับนางตานีท้องบวม
คืออะไรอะคะ
เอ่อ ช่วงนี้มันมีชายฉกรรจ์วัยประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี เริ่มไปหาต้นกล้วยตอนตีสองตีสามมากขึ้น แล้วพอเช้าที่ไรมารดาเขามาเห็นก็จะมีรูตรงต้นกล้วยทุกทีค่ะ เป็นโลกที่น่าเศร้ามากกับนางตานีช่วงนี้พอถึงพอถึงช่วงลอยกระทงเมื่อไหร่นางตานีจะเริ่มสูญพันธุ์ทันที
อู้นั่นน่าเศร้าจัง
คุณรู้ไหมคนพรากวิญญาณนางตานีบางคนเขามีแฟนมีลูกคุณก็ไปพรากเขาออกจากกันคุณเอาเขาไปแยกชิ้นส่วนแล้วทำเป็นกระทง จิตใจพวกคุณทำด้วยอะไรมนุษย์นะ คุณไม่คิดบ้างเหรอว่า แบบนางตานีอ่ะเขาจะมีลูกเป็นลูกเป็นกล้วยอ่ะบนนั้นอ่ะคุณยังเป็นมะม่วงเลยใช่ไหมคุณเข้าใจใช่ไหมเออครับครับเข้าใจครับ
เออเออเหรอเออโอเค
เออแล้วคุณจะมีเรื่องอธิบายอะไรหรือระบายอะไรไหมเออเออก็แค่นี้แหละครับอ๋ออ๋อนั้นอ๋อนั้นก็ไปดีมาดีนะครับโอเคครับโอ้อันนี้ผีอะไรครับเนี่ย
ขอให้โชคดีค่ะ หืมไหน
อันนี้ผีอะไรครับเนี่ยโทรเข้ามาโอ้ผีนี้อาจจะฟังเสียงเขายากหน่อยผีเปรต
ใช่พี่เปรตเหมือนมึงอ่ะ
เอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวกูส่งมึงอยู่ตามนี้
เหนือเหลืองมึง
มึงมีรูนะ
เหนือหยอ
อ่าผีเปรตวีวีช่วยภาษาปกติได้โอเคครับ
พูดเป็นเมืองหวีเลย
เอ้าปกติผีเปรตเขารู้เท่าปากเข้ารูเข็มนะ
จะแหกให้ไหมคะ
คำเอ่อเกรงใจครับแถมใช้คำแบบแปลกๆด้วย
ปรับ
คุณน้องครับจะมาใช้ศัพท์ลับกันแถวนี้ไม่ได้นะ
โอเคค่ะขอโทษค่ะ
คนดูอยู่เยอะนะครับ เด็กอยู่เยอะ
<laughs> เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
สวัสดีครับคุณผีเปรตสวัสดีครับ อ๋อทำไมน้ำเสียงของแบบนี้ช่วงนี้เจ็บคอ
เป็นคนเหนือปะคะเนี่ย
อ๋อผมเป็น เหนือแอฟริกาตาง
<laughs> ตาง กลางไม่ใช่เหรอตางเฉยเลย
อ๋อโอเคครับแล้วคุณมีเรื่องอธิบายเลยขอร้องล่ะช่วงนี้กลัวกูหน่อยกูเป็นหลอกจะขอส่วนบุญมึงบอกขากูเหมือนตะเกียบเตะสองทีน่าจะหักโอ้กูท้อแท้แล้วมึงเกรงใจกูด้วยกูแก้ผ้าเดินออกมานี่ไม่ใช่กูไม่ได้อยากแก้ผ้าหรอกมันไม่มีชุดขนาดตัวกู
ยมบาลสั่งทำไม่ได้เหรอคะ
โยมบาลคุณก็รู้อยู่
เขาหล่อนะ
ว่าเขาเป็นยังไง เขาหล่อแต่ใจเขาไม่หล่อ
เหี้ยเว้ย
สภาพกูเขา สภาพกูเป็นแบบนี้เพราะเขา
เออโอเคค่ะขอโทษค่ะ
เอ่อคุณคุณดูครับแค้นโยมบาลบ้างเลยนะแน่นอนครับผมแค้นมาก โอ้เขาเสกให้ผมรูเข็มปากเขารูเข็มมันกินข้าวกินน้ำก็แทบไม่ได้
ใช่ซาตาน
ก็แบบเราดู
ใช่ซาตานคนเดียวกับที่คุณเมดิกเขาเอาปากกาเข้าไปแล้วเอาไปทำเป็นขี้ข้อนลิงบาบูนปะคะ
ผมไม่รู้ครับผมเจอโยมบาลอ่ะอันนั้นซาตานผมไม่ไม่เหมือนกันผมศาสนาผมศาสนาพุทธแฮซับ
อ๋อกูรู้แล้วทำไมมึงถึงเป็นเป็ด
ไอ้ขุนผมผมเป็นเปรตชั้นสูงเลยนะ ผมพูดได้เนี่ย
เหลืองมึง
ผมเปรตชั้นสอง
เหลืองมึง
พูดแบบนี้กูจะไปหลอกบ้านมึง
เหลืองมึง
กูจะขาตะเกียบเหยียบก้อนเมฆให้ดู เออหยุดหยุดหยุดทะเลาะกัน
กูละลายก่อน
หยุดหยุดหยุดทะเลาะกันก่อนนะ โอโอเคครับ
เสือก
คุณจะมีเรื่องครับอันใจแค่นี้ คุณน้องครับหยุดเรื่อง เออคุณผีเป็ดเออนั่นตัดสายแม่ง
เอ้า
เดี๋ยวน้องกูเลื้อน
ทำไมอ่ะ
อ่ะนั่นเสียงอะไรคนได้ยินไหมโอ้อีฮาร์ดเป็ดโอ้ไม่มีอะไร
ฮะฮะ
ไม่ไม่มีอะไรหรอกไปเสียงความในใจของใครบางคน อันนี้สายโอ้สายจากต่อจากคนเมื่อกี้เลย
ใครครับเนี่ย
เมื่อกี้เขาเพิ่งบ่นใครเมื่อกี้เขาเพิ่งบ่นใครไปแน่นอนโจพาบาลโทรมา
อุ้ย
สวัสดีครับชวนโยอ่า ฉันมีเรื่องจะปรึกษานิดหน่อยอ่ามีมีเรื่องอะไรครับอ่าทำไมคนที่ลงมานรกช่วงนี้ทำไมมนุษย์ไทยนี่เหมือนแบบอืม
เรื่องอะไรคะ
เหมือนไม่ค่อยร้อนกันอ๋อ
อืม
ประเทศไทยนรกหมดนะ
ประเทศไทยคือแบบมันร้อนมากเลยค่ะ
มันร้อนถึงขั้นไหนเชียวถึงขั้นที่เกิดโยมบาลเดินออกไปด้านนอกไม่เกินห้าทีจากตัวแดงออกมาตัวแดงของท่านจะกลายเป็นผิวสีทันที
ใช่ค่ะ
แล้วเผลอเผลอเผลอท่านอาจจะได้บรรเลงผิวหนังกับนรกด้วย
ใช่ค่ะ
เออแต่ท่านผมมีความคิดที่ผมอยากจะเปิดร้านแต่ผมเออคุณช่วยมานี่หน่อยได้ไหม อ้าวหมายหมายความว่าไงนะเจ้า อ่าผมอยากเปิดพรมแดนไทยไทยไทยกับไทยกับเอ่อเอาเอาเวจีอยู่ครับพรมแดนไทยเอาเวจีผมขอเป็นคนเปิดได้ไหม ผมสาบานผีเปรตทุกคนจะหัวโล้นนะโอโอเค
เดี๋ยวค่ะท่าน
นั่น
เดี๋ยวค่ะท่านทำยมบาลคะ
มีอะไร
ทำไมท่านหล่อจังคะ
พูดยากนะ คุณระบายครับคุณไปเก๊กเสียงทำไม อ่าอ่า เออมึงกลับเป็นมึงกลับเอาเวจีมึงได้แล้วไปไปไป
มึงเอาแพ้เหรอมึงเป็นคนเอาแพ้เหรอวะ
คุณ
อุ้ยชิบหายวายวอด
ตัดเอาตัดเอาตัดเอา
ตาดา
แหมสายสุดท้ายโอ้ my god
ใครคะเนี่ย
แหมคุณเชื่อเป็นใครอ่ะ
แม่มึงเหรอ
คน คุณ รายการนี้ให้วิญญาณโทรมาคุณหมายถึงแม่มึงตายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เด็กเว้ย
แม่มึงก็แม่กูเหมือนกันเลยเฮีย
แม่กูเป็นต้นมะม่วง
แม่กูเป็นแม่อะ
ขอให้แม่มึงฝนตก
ขอให้แม่ขอให้แม่มึงโดนเด็กผู้ชายเอา
ตก ที่จริงคุณคุณคุณกับผมก็เกิดมาพร้อมแม่มด
เออ เราว่าเราออกทะเลมาเยอะเกินไปแล้วเริ่ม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 ไม่มีความหลอนแล้วอะมาต่อ
แม่มดด้วย โอเคมา เปิดเปิดโอเคครับสวัสดีครับคุณบุดด้า บุดด้า เข้าใจไหมโยม ช่วงนี้ขอปรึกษาอะไรนิดหน่อยอ่ามีเรื่องอันใดครับ <coughs> อ่าพอดี ตัวพวกมนุษย์นี่ เขาเป็นอะไรกันหรือเป็นหมายความว่าไงครับ
หมายความว่าอะไรคะ
เขา เขาช่วงนี้ค่อนข้างแบบ คุณเข้าใจไหม แทนที่จะนับถือพุทธอิสลามคริสต์มันไม่นับถือหนูแฮมสเตอร์นับถือลูกมะม่วงนับถือเม็ดมะม่วงที่แห้งๆเปียกๆชื้น
นับถือ นับถือเบคอนมีไหมคะ
ๆมันมีหมดทุกอย่างทุกวันนี้มันนับถือโซฟาด้วยซ้ำ คุณผมเครียดมากเลยนะผมอยากให้พวกเขาขึ้นสวรรค์นะแต่แบบ นับถือหนูแฮมสเตอร์แล้วบอกว่านับแล้วแบบ ผมผมเจอคนคนหนึ่งที่แบบเขาบอกเขาอยู่ศาสนาพุทธอยู่แห่ซับเลยเสกเขาเป็นเปรต
พี่ชายพี่ชายกระซิบกระซิบกระซิบ
ผมก็ อะไรครับ
พวกเขาพูดถึงเราว่าวะเรานับถือศาสนาเบคอนวะ
ไม่รู้กูกูนับถือแฮมสเตอร์กับมะม่วงเปียกๆแห้ง
ชิบหายแล้วกูว่ากูไม่ได้ขึ้นสวรรค์แน่เลย
ๆช่างแม่ง
กูรู้สึกบาปจัง นะคุยต่อคุยต่ออ่ะเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะคะเป็นแค่แบบการคุยส่วนตัวเฉยๆค่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นการกระซิบกระซาบของพี่น้องเลย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วท่านนี่ถามหน่อยครับถามถามอะไรหน่อยครับเออท่านท่านถามหน่อยเกณฑ์การขึ้นสวรรค์ยังไงก็แค่เป็นคนดี เออถามหน่อยเกิดเรากวนตีนพระเราจะโดนไหมเกิดเป็นการหยอกล้อกันเฉยๆก็ไม่เป็นไรจริงเหรอครับเออเออน่าจะ อืมท่านถามหน่อยครับทำไมสบงต้องสีเหลืองตีตีโอเค
ไอ้ยี่โคตรบาปเลย
เนี่ย แป๊บนึงขอดูสายแบบอ๋อไม่ใช่คุณวุฒิด้า เจ้าวาดโทรมาขอโทษที
อุ้ย
ปิด
เชี่ยบาป
ชิบหายคุณเจ้าวาดเนี่ย เจ้าวาดเจ้าวาดบุกบ้านนี้
มาสายต่อไป
สายต่อไป เพราะสายนี้ แป๊บนึงนะ อือหือผีตัวนี้มันชื่อ สีฮานอยมองกับบงบงซุกลุกลุกปกแป๊กแป๊กปกแป๊ก
ชื่ออะไรของมึงเนี่ย
โอเค วางสายแม่งไม่ตั้งชื่อ
เออเออ
ไม่ตั้งชื่อ
ตั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้วางสายแม่งเลย
เฮ้ยไม่ได้คุณผีผีคนต่อไปโทรมาผีโป่ง
ผีโป่งคืออะไรหรอคะ
ผีโป่งคือผีที่เกิดเราไปเจอมันแล้วมันสามารถโยนกิ่งไม้ข้ามหลังคาบ้านเราแล้วบ้านเราจะเจอแต่ความโชคร้าย
อืม
สวัสดีครับผมคือผีโป่ง
อ่าสวัสดีค่ะ
โอเคมาสวัสดีครับอืมผมมีเรื่องจะมาปรึกษาครับผมควรออกกำลังกายเท่าไหร่เออหมายความว่าไงครับ ผมช่วงนี้ผมคุณรู้ใช่ไหมความสามารถผมคืออะไรคือการปากิ่งไม้ใส่บ้านใครปุ๊บบ้านหลังนั้นก็จะแบบโชคร้าย
ใช่ค่ะ
คุณ คนที่ผมจะไปปาใส่อ่ะเขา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 อยู่ในตึกอ่ะเขาอยู่บนตึกอ๋อก็ก็แค่บนตึกนะครับก็ไม่น่าสุขว่าเขาอยู่ชั้นสี่สิบเจ็ดผมจะโยนยังไง
โอ้ เราว่าคุณต้องควรไปลงแชมเปี้ยนก่อนค่ะถึงจะได้นะคะ
ตึกมีครับ คุณครับผมเป็นพี่ผมไม่มีกล้ามเนื้อด้วยซ้ำผมต้องทำยังไง
บินพุ่นไปหาเขาเลยค่ะกลายร่างเป็นม้าโพนี่ค่ะ
คุณครับผมผมสู้ผมวางสายแม่ง
อะไรอะอยู่ดีก็โทรมาดราม่า
อยู่ดี อ่าเราควรจบเพลงรายการเพลงเท่านี้ก่อนนะลกเจ้าตัวเพื่อไป
ใช่ค่ะ เอ่อ อยากจะบอกว่าไอคลิปรายการ Talk and ผีเนี่ยมาทุกๆเดือนนะคะ
ของปีหนึ่ง
ไอสัตว์ไม่ใช่
คุณน้องอย่าใช้คำหยาบเลยครับวันนี้รายการเด็กดูเยอะ
ช่างแม่ง
เอาอีเด็กขี้
<laughs> ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ปกลองปลักปกปก
โอ้ย
ว้า
ไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่ค่ะขอให้ผีจับขานะคะบ๊ายบาย
ขอให้ผีจับหัวนะครับ